กลับมาจากพาอ้ายก้อนแก้วก้อนคำเข้าไปในเมืองขอนแก่นแม่นบ่ ไปรักษาอาการเข่าเพิ่นนั่นละ แล้วบัดทีนี้ก็มีปู่รัด ปู่รัดก็คือเป็นผู้ใดว่าติ ก็เป็นแฟนของย่าสันนั่นละ เพิ่นก็มาถามหาตั้งแต่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำบ่อยู่นั่นละ ลาวมาบอกว่าแม่นๆ ไปซ่อมน้ำประปาให้น้าแน่ ว่าซั่นว่าน้ำประปาอันนี้ก็สิเป็นน้ำประปาของหมู่บ้านค่ะ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำพอได้ยินจังซั่นก็ไปเลยค่ะ แว้นมอเตอร์ไซค์ไปพร้อมกับเครื่องมือคู่ใจ ก็สิไปที่การประปาของหมู่บ้าน การมาซ่อมของอ้ายก้อนแก้วก้อนคำนะ นางก็สิบ่คิดราคาคิดนั่นคิดนี่จักบาท นางก็ซ่อมให้ฟรีๆเลยเด้ นางก็บอกน้ารัดของเพิ่นก็คือแฟนย่าสันน่ะนะ นางก็บอกว่าถ้ามีปัญหาอีหยังกับเรื่องเกี่ยวกับประปานี่เอิ้นผมใช้ผมได้ตลอดเลยเด้อ เพราะว่าผมกลับมาอยู่บ้านแล้ว แต่กี้นางก็ซ่อมเป็นประจำเลยเด้ แล้วนางก็ได้บอกน้าเพิ่นไว้ว่าอย่าไปหาจ้างช่างจ้างหยังทางอื่นทางไกลให้มันเปลืองเงินเสียเงินเด้อ ถ้ามีอีหยังเกี่ยวกับแบบว่าเกี่ยวกับซ่อมจังซั่นน่ะให้มาเอิ้นผม เพราะว่าจังใดมันก็เป็นของส่วนรวม เป็นของหมู่บ้านเฮาจังซี่นะ นี่ล่ะเฮากลับมาอยู่บ้านเฮาก็อย่ามานอนตีดากแบบว่าอยู่เปล่าๆเปลือยๆ เฮาก็ต้องทำคุณประโยชน์ให้หมู่บ้านนำ ตอนที่พาน้องหมิวไปซื้อไก่ KFC แม่นบ่หญิง ก็คิดพ้อย่าเฒ่าเด้ น้องหมิวน่ะ เพิ่นว่าจั่งใดฮู้บ่ อีแม่จ๋า หนูอยากซื้ออันนี้ไปให้อีย่าเฒ่ากินนำแหม ก็คือทาร์ตไข่ค่ะ ย่าเฒ่าเปิดขึ้นเนาะ มันแม่นอีหยังล่ะบัดนี้ ว่าซั่นว่า กูก็อยากซิมอยู่ แต่ว่าตอนนี้กูคาคำหมากอยู่พุ้นละเด้อ กูคายคำหมากก่อนกูจั่งสิกิน ว่าซั่นว่า แม่นเขาเอิ้นว่าอีหยังล่ะ มันกินกับข้าวได้บ่ ฉันก็เลยว่ากินได้ เพราะว่ามันหวานซั่นดอก แต่ว่าเจ้าอย่ากินหลายๆเด้อ เพราะว่าหยังติมันสิเป็นเบาหวาน <laughs> เบาหวานสิขึ้นจังซี่นะ เพราะว่าย่าเฒ่าลาวก็เป็นเบาหวาน หลังจากนั้นเลยเฮือนย่าเฒ่ามานิดนึงแม่นบ่ ฉันก็พาเด็กน้อยดินแดนนั่นน่ะขี่รถแบบว่านั่งรถ หลังจากอาบน้ำกินข้าวก็สินั่งรถเข็นแบบนี้ซุมื้อเลยเด้ แล้วเฮือนหลังนี้ก็สิเป็นเฮือนตรงข้ามกับเฮือนย่าสัน ก็เลยเฮือนพวกฉันมาบ่โดนดอก มาเบิ่งต้นอันนี้แหมหญิง เขาเอิ้นต้นอีหยังนี่ ทางแบบว่าภาคกลางเขาเอิ้นอีหยัง ม่อนไข่ บางหม่องก็สิเอิ้นว่าม่อนไข่ บางหม่องก็สิเอิ้นแบบว่าเซียนท้อจังซี่นะ แต่ฉันอยากสิบอกว่ามันแซ่บบักคักเด้เด็กหญิง แล้วต้นนี้มันก็สิอยู่เฮือนย่าปนหญิงเอ้ย แบบว่าหน่วยดกบักคักหลายบักคักเลย แล้วลาวก็สิขายให้นำบ้านแม่นบ่ ถุงละ 20 บาทหญิง ถุงบักใหญ่หนึ่ง <laughs> แล้วย่าปนลาวสิบ่ได้ขายแค่ม่อนไข่พร้อมเด้ ลาวสิขายอันนี้พร้อมค่ะ กองข้าว ผู้ใดสนใจก็ไปว่ามาซื้อได้เลยเด้อค่ะ ที่บ้านโนนเจริญ บ้านย่าปนค่ะ อันนี้อันละ 100 หนึ่งเด้นี่ แล้วละเบิ่งย่าสองคนนี่ละเบิ่งค่ะ แบบว่าหลานชายเพิ่นมักมักมักเบิ่งคนเต้นน่ะ เพิ่นก็นั่งเบิ่งย่าสองคนนี่เต้นเด้ เพิ่นก็หัวเด้บัดนี้หญิง ย่าปนลาวก็สิบ่ได้ขายแค่กองข้าวเด้ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นไม้กวาดค่ะ ไม้กวาดที่ลาวเฮ็ดเอง หญิงอยากสิบอกว่าหนาบักคัก กองข้าวนั่นน่ะ กระติบข้าวลาวก็ขายแค่อันละ 100 อันนี้ลาวขายแค่อันละ 70 บาทหนึ่งเด้ 70 บาทนี่ฉันว่าคุ้มเลยเด้ เพราะว่าหยังติ นำแบบว่าที่เขามาขายทั่วไปน่ะ มันบ่ได้หนาปานนี้แหม อันนี้หนาดีบักคัก แม่ย่าลาวยังว่าเลยว่า โอ้ย คันข่อยบ่เฮ็ดเองใช้นะ ข่อยซื้อนำเจ้าแล้ว ว่าซั่นว่า ล่าสุดแม่ย่าก็ได้ <laughs> หลังจากพาเด็กชายดินแดนย่างเลาะย่างเที่ยวย่างเซินอ้อมหมู่บ้านแล้วแม่นบ่ กะมานอน บาดทีนี้ง่วงนอนค่ะ ก็สิตัดภาพมาที่ข้าวแลงของเฮา ฉันก็สิทำการตำบักถั่วแล้วนี่ ปิดไว้ปานใดมันก็ยังเหลียวเห็นอยู่เนาะ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำ ฉันก็สิทำการตำบักถั่วกินแลง เพราะว่าหยังติ เฮาก็ซื้อไก่ย่างเขาสวนกวางมานำ ตั้งแต่เฮากลับจากขอนแก่นนั่นล่ะ ก็บอกแล้วว่าไปไสมาไสนะ คันผ่านเขาสวนกวางนี่บ่ได้ค่ะ ต้องซื้อค่ะ ไก่ย่างเขาสวนกวางขาดบ่ได้เลยเด้ นี่ก็คือฝีมือการตัดคลิปของอ้ายก้อนแก้วก้อนคำพวกเธอ คันแม่นฉันตัดนะ ฉันสิรีแบบว่าเร็ว 2 ถึง 3 พู้นเด้ อันนี้ยังบ่มีการเพิ่มความเร็วค่ะ เอาแบบช้าๆเร็วๆแบบนี้เลยหญิงเอ้ย และนี่ก็สิเป็นหน้าตากับข้าวของเฮาในมื้อนี้ ก็สิมีอีหยังฮู้บ่ นึ่งไก่ใต้น้ำที่เหลือแต่มื้อเช้าค่ะ แล้วก็ไก่ย่างนี่ล่ะ และนี่อีน้อยๆนี่สองไม้สองมือ เทิงทาร์ตไข่ เทิงโดนัทกุ้ง โอ้ย จักสิกินอันใดก่อน แล้วก็เทิงเพิ่นอยากกินซูชิพร้อมเด้ลูกสาวฉันน่ะ แล้วเบิ่งหญิงตอนอ้ายก้อนแก้วก้อนคำพวกเธอมันถ่ายวิดีโอให้ฉันจังซี้ มันหันไปถามลูกสาวมันว่าจั่งใดฮู้บ่ มิวมิว แม่เธออ้วนบ่ ว่าซั่นว่า สักพักลูกสาวฉันเหลียวเบิ่งหน้าฉันคักๆ แล้วหันไปพยักหน้ากับพ่อมัน แม่นอีพ่อจ๋า อีแม่อ้วนๆ ว่าซั่นหญิง <laughs> บ่ได้แล้วค่ะ บ่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าหยังติ ฉันยึดจากว่าเด็กน้อยมันบ่โกหก มันคิดจั่งใดมันก็เว้าแบบนั้น แต่ว่าลูกสาวฉันนี่มันเชื่อบ่ได้เด้ อย่าเด้อบัดนี้ เซาเด้อบัดนี้ เซากินข้าวแลงเด้อบัดนี้ ลูกเพจก็คือสิว่าเนาะ อันข้าวที่เจ้ากินนี่ข้าวคาบใด อือ คาบแลง <laughs> ลดยากอยู่หญิง เพราะว่าหยังติ ปั๊มนม ลูกเพจก็สิว่าเนาะ นี่ปั๊มนมอีกแหละ แนวใดยาย แนวใดที่เจ้ากินแล้วบ่แซ่บ เอาจริงๆ ข้อยเบิ่งคลิปเจ้านะ ข้อยจนฟังจนในหูแล้ว ที่คำนี้ที่เจ้าเว้านี่แซ่บบักคักเลย คำว่าบักคักเลยของเจ้านี่ คันเจ้าได้กินอีหยังแซ่บๆนี่ เจ้าสิเว้าตลอดแหละ แซ่บบักคักเลย แซ่บบักคักเลย <laughs> และนี่ค่ะ ขอบคุณรีวิวจากคุณหมูบินเด้อ ครีมเขาดีจริงค่ะ ฝ้ากระจุดด่างดำจางลง แล้วก็หน้านุ่มขึ้น บอกแล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์แวนเอดของเฮามันจึ้งอีหลี ลูกค้าจากผู้ใช้จริง 99.99% กลับมารีวิวให้เรา บ่มีค่ะ บ่มีหน้าม้า มีแต่รีวิวจากผู้ใช้จริงทั้งนั้น ถึงแม้ว่าการขายของแม่ค้านี่ก็สิอุจุอาจาปกๆ ฉันอยากสิบอกว่ามื้อนั้นหญิงเว้ากับลูกค้าอยู่ ส่วนมากฉันเว้าฉันสิบ่ค่อยพิมพ์เด้ ฉันสิกดเป็นไมค์แล้วก็เว้าไป แล้วมันก็สิเป็นตัวอักษรพิมพ์แม่นบ่ แล้วมื้อนั้นฉันเว้ากับน้องมิวอยู่นั่นล่ะ แล้วฉันก็ตอบแชทลูกค้าแม่นบ่ ก็ลูกค้าสั่งโฟมล้างหน้า แล้วฉันก็ตอบไปว่า โฟมล้างหน้าหนึ่งจ่ายเงินแล้วค่ะ แล้วฉันก็หันไปเว้ากับน้องมิวโดยที่ว่าไมค์ลืมกดแหม แล้วไมค์มันก็บันทึกอยู่แม่นบ่ ฉันก็ว่าจั่งใดฮู้บ่ ทำไมปวดเยี่ยวบ่อยจังลูก ถ้าปวดบ่อยขนาดนี้เราไปหาหมอกันไหม มันจะไม่ดีแล้วเนี่ย อะไรจะขนาดนั้น เนี่ยกินเป๊ปซี่เยอะเกินไป ฉันก็บ่นให้ลูกสาว แล้วมันก็พิมพ์แล้วมันก็ส่งไปให้ลูกค้า <laughs> นี่ล่ะค่ะ บอกแล้วค่ะ ความอุจุอาจาของแม่ค้ามันก็สิประมาณนี้ล่ะ